เมื่อโลกของศิลปะไม่ได้ตัดสินกันด้วยอายุหรือชื่อเสียง และไม่ได้ตัดสินกันด้วยเรื่องของรางวัล จึงทำให้มีศิลปินหน้าใหม่ ได้แสดงผลงานออกมาให้เราได้ชมกันอยู่เสมอ ดังเช่นศิลปินตัวน้อยในวันนี้ค่ะ พี่กอลลี่จะพาให้คุณผู้ชมได้มารู้จักกัน เดี๋ยวเราไปเจอกับศิลปินตัวน้อยของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะกอลลี่ก็อยู่กับน้องเพนฟ้าศิลปินตัวน้อยของเราคนเก่งของเราในวันนี้ค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเพ้นฟ้าค่ะ อายุ8 ขวบครึ่งค่ะ
อายุ8ขวบครึ่งก็มาเป็นศิลปินแล้วเนาะ
ค่ะ
เริ่มต้นวาดรูปตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
2 ขวบค่ะ
2ขวบเองแล้วทำไมหนูถึงชอบวาดรูปอะคะ
ก็ หนูคิดว่าการวาดรูปเนี่ยเหมือนกับเป็นสิ่งทำให้เราเติมความรู้เข้าไป
เติมความรู้เข้าไปในรูปที่เราวาด
ใช่ค่ะ
เวลาเราเห็นอะไรเราก็สามารถมีจินตนาการมาวาดเป็นรูปได้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าเก่งจริงๆนะคะ แล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาน้องเพนฟ้าวาดรูปเนี่ยชอบวาดรูปแนวไหนเอ่ย
ก็ มันแล้วแต่อารมณ์ที่เราจะวาด
โอ้ต้องมีอารมณ์ของความเป็นศิลปินด้วยเนาะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาวาดก็วาดได้เลยใช่ไหม
ใช่
พี่กอลลี่สงสัยจังเลยว่าน้องเพนฟ้าเอาผลงานมาแสดงที่นี่ได้ยังไงคะ
ก็พี่บุญด้วงเป็นคนติดต่อให้มาแสดงงานค่ะ
อ๋อมีคนไปติดต่อให้หนูเอาผลงานมาโชว์เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เอามาทั้งหมดกี่รูปเอ่ย
โอ้เป็นเกือบร้อยค่ะ
เกือบ100รูปเลยเหรอโอ้โหเราตั้งแต่เริ่มวาดรูปจนถึง8ขวบนี่วาดมากี่ร้อยรูปแล้วคะ
ค่ะ เกือบพันนะ
เกือบพันรูปแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเนาะวันนี้เนี่ยพี่กอลลี่อยากที่จะให้น้องเพนฟ้าวาดรูปให้พี่กอลลี่ดูหน่อยได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะไป น้องเพนฟ้าค่ะทำไมน้องเพนฟ้าถึงเลือกรูปปั้นนี้มาเป็นแบบล่ะคะ
เพราะว่ารูปปั้นนี้เป็นกินรี แล้วก็เป็น
ค่ะ
งานปั้นของอาจารย์เริงศักดิ์ด้วยค่ะ
แล้วถ้าพี่กอลลี่อยากวาดรูปเก่งๆเหมือนน้องเพนฟ้าล่ะพี่กอลลี่ต้องทำยังไงบ้าง
ก็ต้องฝึกฝนนะ มันไม่ได้ง่ายๆ
ฝึกฝน นี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะคะต้องมีการฝึกฝน
ก็อยากให้เพื่อนๆมาดูผลงานหนูเยอะๆ แล้วก็เขาจะได้ความรู้กลับไปได้จินตนาการกลับไปค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปโชว์ผลงานกันเลยดีกว่าไปวาดรูปกันเลยเนาะไป
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพอใจกับผลงานไหมเอ่ย
พอใจค่ะ
พอใจเนาะวันนี้พี่กอลลี่ต้องขอบคุณน้องเพนฟ้านะคะที่มาวาดรูปสวยๆให้พี่กอลลี่กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่สนใจอยากจะเข้ามาชมผลงานของน้องเพนฟ้าแล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆสามารถเข้ามานะคะได้ที่หอศิลป์สุภโชค The Art Center สุขุมวิท 39 ค่ะผลงานทั้งหมดจะจัดแสดงจนถึงวันที่ 18 มกราคมนี้เท่านั้นนะคะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวเราพบกันในช่วงต่อไปค่ะ